ทีนี้หลังจากที่ทำการกรอกข้อมูลมาจนครบไปจนถึงวางแผนเสร็จนะครับผมทางอย่างที่บอกว่าคณะกรรมการตำบลนะครับเขาจะมี1เมนูนะครับสำหรับเข้ามาทำการยืนยันข้อมูลนะครับ ในส่วนนี้นะครับที่เป็นฟิลเตอร์เนี่ยมันจะเรียงตามแบบฟอร์มของกสเลยนะครับตั้งแต่ต01จนถึงต07นะครับอยู่ที่ว่าในแต่ละรอบนะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยทำข้อมูลส่วนไหนนะครับเช่นรอบของเดือนนี้เราอาจจะทำเฉพาะข้อมูลที่เป็นสำรวจนะครับ สามารถเลือกที่เป็นข้อมูลสำรวจตรงนี้นะครับแล้วกดไปดูรายละเอียดได้นะครับ จะแสดงรายชื่อนะครับที่เด็กนะครับที่มีการ สำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่า รายชื่อผู้สำรวจเนี่ยคนนี้นะครับรับผิดชอบเด็กกี่คนนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เขาจะได้รับนะครับต่อหัวเด็กเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็รายชื่อเด็กที่เขารับผิดชอบมีใครบ้างนะครับผมจะสรุปเป็นตารางแบบนี้ตามคล้ายๆกับของกระดาษเลยนะครับทางคณะกรรมการตำบลนะครับจะต้องเข้ามาแนบลายเซ็น แล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับเพื่อยืนยันข้อมูลชุดนี้นะครับส่งต่อไปให้ทางกสศอีกทีหนึ่งสำหรับทำการเรื่องการเบิกจ่ายนะครับ ทีนี้นอกจากที่มันบันทึกตรงนี้นะครับสามารถที่จะพิมพ์เอกสารที่เป็น PDF นะครับเก็บไว้อาจจะใช้ในการส่งต่อให้กับทางกสศหรือจะเก็บเป็นหลักฐานไว้ทางพื้นที่ของเราเองนะครับหน้าตาก็จะคล้ายๆกับฟอร์มกระดาษที่ทางกสออกแบบมาเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นฟอร์มต่อ02นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของ flow นะครับที่จะทำการบันทึกข้อมูลสำรวจวางแผนแล้วก็ยืนยันนะครับ มันจะเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่อันนี้มันจะไม่มีตัวหน้าเว็บให้ดูเนาะเพราะมันต้องเข้าผ่านแอปไทยดีของแต่ละท่านนะครับผมเลยแคปเป็นสกรีนหน้าจอมาให้ดูนะครับ ในส่วนของไทยดีนะครับผมหลังจากที่เราประชุมเสร็จวันนี้นะครับมีการอัปเดตระบบเข้าไปนะครับเดี๋ยวอาจจะมีการแจ้งจากทางคสอีกทีหนึ่งนะครับเราจะอัปเดตระบบช่วงวันไหนนะครับผมจะมีปุ่มเพิ่มอีกหนึ่งปุ่มตรงหน้าล็อกอินนะครับก็คือเป็นปุ่มแอปพลิเคชันไทยดีนะครับผมเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนของเราก่อน1รอบนะครับ user ทุกคนนะครับทุก user ทุกบทบาทนะครับจะต้องมีการ ยืนยันตัวตนผ่านไทยดีนะครับผม พอเรากดปุ่มตรงนี้นะครับผมมันจะเข้าว่าให้เราไปยืนยันด้วยตัวไทยดีทีหนึ่งครับเราเปิดไทยดีขึ้นมานะครับ ก็มาสแกน QR code ที่ตัวระบบ gen ขึ้นมาให้นะครับผมพอเราสแกน QR code เสร็จ นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับรูปที่3ว่าเราจะยืนยันตัวนี้ถูกต้องไหมนะครับผมพอเรากดยินยอมนะครับผมถ้าข้อมูลถูกต้องทุกอย่างนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนถูกนะครับชื่อนามสกุลถูกนะครับผมก็จะเป็นการ verify ถูกต้องนะครับแต่ถ้า เลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องนะครับ หรือว่าชื่อนามสกุลที่กรอกมาเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ จะต้องแจ้งไปยังทางแอดมินนะครับให้ช่วยอัปเดตข้อมูลให้เรานะครับผมอันก็จะเป็น Verify ผ่านนะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าชื่อนามสกุลถูกนะครับ ก็จะผ่านเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านเนื่องจากชื่อนามสกุลอาจจะไม่ตรงกับฐานข้อมูลนะครับ อันนี้แจ้งทางแอดมินจังหวัดหรือแอดมินตำบลนะครับ แล้วก็อีกไม่ผ่านอีกอันหนึงก็คือข้อมูลเลขบัตรประชาชนนะครับ ไม่ตรงกับฐานข้อมูลก็แจ้งทางแอดมินจังหวัด แล้วก็แอดมินตำบลนะครับ เพื่อให้แก้ไขข้อมูลให้กับตัว user ของเรานะครับผม ถ้าสมมติเรา Verify ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเราสามารถที่จะใช้การล็อกอินนะครับ ผมผ่านไทยดีได้เลยนะครับอันไม่ต้องใช้เป็น username password ของเรานะครับ ผมสามารถล็อกอินผ่านไทยดีได้นะครับ ผมก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องทางสำคัญที่เราจะใช้ในการตรวจสอบการเบิกจ่ายนะครับ จากพร้อมเพย์นะครับ จาก ID ของตัวผู้สำรวจแล้วก็ CM เองนะครับผม